ส่งกำลังใจตุ๊กกี้ชิงร้อย ประกาศข่าวร้ายสูญเสียในเวลาติดติดกันค่ะ มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะสำหรับตุ๊กกี้สุดารัตน์บุตรพรหมหรือว่าตุ๊กกี้ชิงร้อยที่ปัจจุบันนั้นอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้ว ตุ๊กกี้นั้นเป็นพิธีกรและนักแสดงหญิงตลกชาวไทย สังกัด Workpoint Entertainment ซึ่งถ้าหากใครติดตามจะรู้ว่าก่อนหน้านี้ตุ๊กกี้ได้ออกมาประกาศข่าวร้ายถึงการจากไปของพี่บอย ตากล้องประจำกองครูเพ็ญศรีเลดี้ปอบ โดยตุ๊กกี้ได้โพสต์ไว้อาลัยพี่บอยว่า โถพี่บอย ไวไปเสียใจจุกอก ขอให้เดินทางสู่สุคติหนูและบูบูจะจดจำความรู้สึกดีๆ ที่เรานั้นมีให้กันตลอดเวลาที่ได้ร่วมงานกัน เสียใจกับครอบครัวของพี่ด้วยโดยพี่บอยนั้นจากไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา จนตอนนี้สิ้นเดือนตุลาคม ตุ๊กกี้ก็ได้ออกมาประกาศข่าวร้ายอีกครั้ง หลังสูญเสียพี่โป้ง โบรกเกอร์ที่ช่วยหางานให้กับตุ๊กกี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ โดยได้ระบุว่าขึ้นสวรรค์แล้วนะพี่ เสียใจมาก หนูรักพี่นะ พี่โป้งหนูมีงานในวงการหนูมีรายได้เพราะคอนเสิร์ตจากพี่มาโดยตลอด สิบสอง ปี สู่สุคติจะจดจำตลอดไป แฮชแท็กโป้งโบรกเกอร์คอนเสิร์ตทั่วไทย จากนั้นจากไปด้วยหัวใจล้มเหลวเมื่อเช้าของตีสี่ ในตอนที่กำลังเดินทางไปวัดศาลาแดงศาลาห้า ตุ๊กกี้เป็นเจ้าภาพร่วมวันศุกร์ฝากร่วมส่งด้วยค่ะ แฟนๆนั้นเข้าร่วมแสดงความอาลัยกันเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตามก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของพี่โป้งด้วยค่ะ